มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยพญาเต่างอยค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยพญาเต่างอยงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะสำหรับเลขสามตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดหวยพญาเต่างอยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ